ปัญหาของพีก็คือจะเป็นฟันล่างคร่อมฟันบน คือไม่กล้ายิ้มเห็นฟันนะคะ ก็เลยลองศึกษาหาคลินิกจัดฟันดูคลินิกอื่นๆนะคะ หลายที่ทุกที่แนะนำให้พีมผ่าตัดขากรรไกรทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วค่อนข้างกลัวในการผ่าตัดนะคะและค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นด้วยนาน พอมาเจอคุณหมอนีที่ Smile Together ค่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ แต่ว่าจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงขึ้น ตอนนี้ทำมา สี่ ปีแล้วค่ะ เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ฟันสบกันเหมือนคนปกติ ไม่ฟันล่างคร่อมฟันบน และทำให้พีมยิ้มได้ดีขึ้นและมั่นใจขึ้นค่ะ คุณหมอนีสามารถจัดได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดขากรรไกร จากที่ถอยฟันชนกันได้นี้ คุณหมอประเมินว่าให้ถอนฟันกรามน้อยสี่ซี่ค่ะ ตอนแรกพีมเองก็กลัวว่าฟันจะงุ้ม หลังจากที่ถอนแล้วปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ ทำให้มั่นใจขึ้น แล้วก็หน้าไม่เว้า หน้าพีมดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ท่านไหนนะคะที่มีปัญหาเดียวกับพีมอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองมาปรึกษากับทางคุณหมอนีที่ Smile Together ดูนะคะ เพราะแค่จัดฟันก็เปลี่ยนให้เราได้มั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ